ซึ่งวันนี้ครับ Meiji Milkshake ชวนคุณมา test ไม่ว่าคุณจะชอบ freeze หรือชอบ shake ครับ นี่เราจะมีเกมให้ได้ร่วมสนุกกัน ถ้าภารกิจผ่านจะได้เติมความสดชื่นนะครับต้องช่วยกันนะ
ทั้งสองคนทำท่าตามหน้าจอ โอเคนะ
ภาพมา ฟี เฮ้ย เฮ้ย สองรสชาติทั้ง cookie and cream นะครับ แล้วก็รสชาติใหม่
เมจิมิลเชคนะครับ มี สอง รสชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นรส cookie and cream
และใหม่ครับผมรส Salted Caramel ครับผม ความอร่อยที่อร่อยได้ทั้งสองแบบไม่ว่าจะเป็นการ freeze หรือการ shake ครับ
ที่สำคัญนะครับ สามารถมาร่วมกิจกรรมตู้ Magic Milkshake ได้นะครับ ในวันที่ สี่ หรือวันที่ ห้า นะครับ ที่ Center Point สยามสแควร์ครับ
ใครที่ไม่ได้มานะผมไม่ต้องเสียใจไปครับ เพราะว่าเขาจะจำหน่ายทั่วประเทศไทยแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าร้านค้าชั้นนำเลยครับผม เมจิมิลเชค freeze ได้ shake โดน
Magic Milkshake ฟรีซได้เชคโดน